แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง อื้อหือ
มาครับมาพี่น้องครับมา
อื้อหือ มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้เบียร์สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดน้ำยาป่าเด้อค่ะน้ำยาขนมจีนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้พริกแกงเด้อค่ะสำเร็จรูปน้ำยาป่าของเพจอีหลาพากินมาเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำเลยนะคะ ตั้งน้ำแล้วก็ ใส่เครื่องลงไปจ้าใส่พริกแกงลงไปนะคะอุ้ย มื้อนี้ ง่ายๆเด้อค่ะทำง่ายๆภายในห้านาทีนะคะทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่พริกแกงจ้ะ ว้าว แล้วก็ เคี่ยวให้มันเดือดเนาะค่ะพี่น้องคะให้มันเข้ากันเนาะจ้า อืมอุ้ย พี่น้องเนื้อปลามันข้นๆ อุ้ยหอม กลิ่นหอมมาแล้วจ้า เพราะมันเดือดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่ต้องเอียงหลายจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะตีนไก่นะคะ ตีนไก่จ้ะใส่ลงไปเลย ตีนไก่ที่เราต้มไว้ลูกชิ้นปลาจุกๆจ้ะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามใจเลย เพิ่มเลือดนะคะ ผู้ใดมากินเลือดก็ใส่ลงไปจ้า อื้อหือหอม ว้ายมือนี้ เฮ็ดน้ำยาป่าให้ผัวกินกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จะแม่นมันง่าย อ้าวเดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้าใส่ต้นหอมใส่ใบมะกรูดลงไปจ้าเพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะจริงๆแล้วเครื่องแกงเพิ่นก็หอมอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าเราต้องเพิ่มสีสันนะคะทุกคน อุ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าอุ้ยคุณนะ เฮ็ดให้ผัวกินเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <laughs> ไปจ้าไปแซ่บๆน้ำเบียร์จ้าพี่น้องจ้าอืมนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาพอกันอีกแล้วค่ะกับเบียร์กับหนุ่ยค่ะมือนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดน้ำยาป่าค่ะพี่น้องค่ะน้ำยาป่า อู้แบบเป็นตาแสบแห้งค่ะอู้ยคุณนะ
เทศกับหอมเหรอเด้
แมนค่ะเครื่องแน่นๆจุกๆเลยนะคะวันนี้เบียร์ใช้พริกแกงน้ำยาป่าของเพจอีหลาพากินด้วยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยหอมสมคำร่ำลือค่ะพี่น้องค่ะ แบบเฮ็ดแล้วหอมเลยอ่ะทำง่ายภายในห้านาทีนะคะทุกคนมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะจวดจาดฟาดบึ้ม
จวดจัดครับมา
เธอ
ฮะ
เพิ่มความแซ่บไหม
หัวเอาบ่เอา บอน
น้อยน้อยเดียวเด้อ
ของเพิ่น
เพราะว่าของคนก็อันนี้อยู่แล้วนะแต่ว่า
ของเพิ่นก็เข้มข้นเนาะ
คนชอบกินเผ็ดเนาะทุกคนนะแต่ว่าของเพิ่นก็เข้มข้นอยู่แล้วนะคะ
เข้มข้นครับจัดจ้านอยู่
มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าเข้ากินละเด้อ
เอาเด้อพี่น้องบ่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 รีรอคือกันเด้อ
น้องเบิง
โอ้ยครับ อันนี้
เอียงค่ะ
เส้น บ่สิว่าหยังเนาะ
แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง อือหือ
มาครับมาพี่น้องครับมา
อือหือ
อื้อหือ
สุดยอด ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลย
อันนี้สิแบบว่าสิออกแบบบ้านๆเฮาอีสานบ้านเฮานะครับ
เป็นสูตรปลาร้าไงคะ
อืม
อันนี้เป็นพริกแกงน้ำยาป่าสูตรปลาร้านะคะส่วนใครที่อยากกินเป็น พริกแกงกะทิก็ใส่กะทิได้นะคะทุกคนเป็นน้ำยากะทิอ่ะนะ ก็เอากะทิมาใส่ค่ะก็เป็นน้ำยากะทิละจ้ะเฮ็ดได้สองแบบเด้อค่ะ หืม
ผักชีลาวเข้ากันมากเลยวัน
แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยวเฮ็ดให้กิน
เมียเฮ็ดให้กินเนาะ
หืมฝีมือหอยเป็นไง
แซ่บ ฝีมือการเฮ็ดพี่น้องแซ่บ แต่ว่า ของเพิ่น
บ่ได้ปรุง <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ
อื้อหือ
แค่ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่พริกแกงลงไปจ้ะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไป
เข้ากันครับ
ขอฟังนะครับ
หอม หอมเครื่อง เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่าพิถีพิถันดีเนาะ
อืม
เครื่องออกมาหอมเลยนะ
ผู้ใด สนใจก็ เดี๋ยวเบียร์ทิ้ง ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะหรือว่า ไปสั่งที่เพจอีล่าพากินนะคะ อีล่าพากินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้องเอ่ยเพิ่นก็ได้
เพิ่นขายนานละนวลเนาะ
แซ่บมาก อืม
อือหือ
อืม เบิง กระชายเครื่องคือมามากับ พริกแกงนะคะเนี่ยกระชายมาเป็นแบบ เป็นชิ้นๆเลยอ่ะ เก็บเข้าช่องฟิตอยู่ได้นานหนึ่งปีนะคะ เบียร์ซื้อมา แพ็คละร้อยห้าสิบบาท กินได้ประมาณ ห้าจานหกจานนะ คือกินได้เอ้ยมันเข้มข้นนะคะพี่น้องคะ
แต่ว่า คันเทียบกับกินที่บ้านเฮาเนาะน้ำเหมือนบ้านเนาะ ของเพิ่นนี่ว่ามันเฮ็ดเอง
แม่น
เพราะว่าเครื่องแบบอุตัวนะพี่น้อง
แม่นค่ะเนี่ยอันนี้คือเครื่องเขานะคะข้นๆเนื้อใช้เนื้อปลานิลนะคะอันนี้ ใส่เนื้อปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ ใช้เนื้อปลานิลทำนะคะ
เฮาแค่ เอาลูกชิ้นเอาเลือดเอาขาไก่ใส่ซื่อๆเนาะ
มาครับ
มากินเบิดก็เอาลงใส่นะ
ชอบกินแบบไหนก็เอาใส่ไปแบบนั้นนี่ ตีนกับตุ้นไว้เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดให้ยายกินนำยายใส่ไปละจานหนึ่ง
อืมแม่ยา แม่ยากินฝีมือลูกไผ่
อืม ใช่มันว่าแซ่บๆเพิ่นว่า
<laughs> สูตรนี้สิเป็นสูตรอ่า พริกแกงที่บ่มีน้ำตาลนะคะพี่น้องคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อืม
แบบลาวๆเหมือนบ้านเขาเลย
กินกับผัก อืม บ่ได้กินน้ำปลายะน้ำ ขนมจีนน้ำน้ำปลานี่โดนละเด้ น้ำยาป่านะ
บอกตรงว่า น้ำยาป่าเนี่ยเป็นอย่างอยู่เด้ ถ้าปลาก็บ่เคยเห็น
เคย
เคยอยู่ทีหนึ่ง แต่ว่า
ทุกคนรู้ไหมว่า
บ่ถนัด
ไม่ถนัด เพราะว่าน้ำยาป่าเนี่ย บอกเลยว่าไม่คาวนะคะของเขาเนี่ย
อืม
จะไม่มีกลิ่นคาว ปกติน้ำยาป่าเนี่ยถ้าถ้าทำอืมหนุ่ยนี่ไม่ถนัดนะคะทุกคนสังเกตดูจะทำแต่น้ำยากะทิ
เฮ็ดบ่เป็นข้าว เพราะว่า
เครื่องต้องถึงไหม
เขาเฮ็ด ถึงทุกอย่าง
อืมเครื่องต้องถึง
แตกต่างกันกันกับกับกับน้ำยากะทิ
อืม
แต่ว่า น้ำยาปลาเนี่ยน่าจะใส่เครื่องเยอะนะ จริงๆแล้วมันจึงจะอร่อย
ปลาดูเดี๋ยว ทุกคนดู
อืม
พริกนี่ก็มาจากเขาเลยนะคะ อืม พริกก็มาจาก พริกแกงเลย
อีกอย่างหนึ่ง ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวบ่กินน้ำตาล เฮ็ดบ่เค็มคนนั้นว่าผ่าน
อืมถ้าผู้ใดมากินหวานก็เติมน้ำตาลจ้ะจบ
อืม อืมแม่น
ไม่มีอะไรมาก อืม
เครื่องเขาก็ยังแบบว่า ไม่ไม่ไม่ละเอียดเยอะนะแต่พอให้ยำมันหอม
อืม
อืม ครับ
แต่เนื้อปลาฟู
อืม
แต่ว่า เบียร์จะบอกว่า เคล็ดลับนะคะทุกคนตั้งน้ำให้เดือดๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าน้ำไม่เดือดแล้วเอาลงนะ ตั้งน้ำให้เดือดๆแล้วพอเอาเนื้อปลาลงไปมันจะฟู
อืม
อันนี้คือเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับที่แบบแม่เบียร์เคยสอนเนาะ เวลาเห็ดปนเห็ดหยังก็สร้าง ต้องใส่น้ำร้อนเท่านั้น ปริมาณปลา มันจะเยอะขึ้น มันสิฟูขึ้นนะอ้วน
อืม
อุ้ย ตีนใหญ่ๆ ป๊าบ หืม
แซ่บเนาะ หอม หอมเครื่องแห้งพี่น้อง บ่ได้ตำเพิ่มบ่หยังทั้งสิ้นเลย
มาเลยจ้ะ กินน้ำกัน
<laughs>
อืม
สิเบิดแล้วเด้อเพิ่นบ่
อืม เบียร์เป็นคนชอบกินลูกชิ้นปลามาก แล้วมันเข้ากันกับขนมจีนนะอ้วน ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือกะทิอะถ้าใส่ลูกชิ้นปลา อร่อย
ต้องอร่อยนะ
อืม
กินปลา
มันเข้ากันเนาะ แต่ต้องเป็นลูกชิ้นปลายี่ห้อที่มันอร่อยเลยนะ <laughs> เนาะ
อืม
เราก็จะมีเจ้าประจำ คือ
ชิ้นปลายี่ห้อนี้ใส่ต้มจืดก็อร่อย
อือฮึ ครับ แซ่บแฮง
อืม สุดแล้วมัน เครื่องมันไหมาแบบว่าอันเลยครับ
น้ำยาป่าสมัยก่อนอะ ชอบไปกินอยู่ตลาดนัด สมัยก่อนจานละ สิบห้าบาท ตอนเนี้ยจานละห้าสิบ ห้าสิบไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่น้ำน้ำยาจริงๆ แล้วก็ลูกชิ้นอ่ะ
เฮ็ดกินธรรมดาอยู่บ้านก็แนะนำเลยครับเนี่ย
อืม
สังสรรค์นี่บ่ต้องเฮ็ดเสียเวลาครับสังสรรค์แบบญาติมาบ้านๆนี่แหละพี่น้อง เทลงมือ ไปเตรียมเครื่องไว้ เลือด ลูกชิ้นขาไก่เตรียมไว้แค่นั้นแหละพี่น้องใส่โลด บ่โดนได้กิน พอเสียเวลาว่ากันพร้อม กินเลย จับเรือ
เข้ากันกับผักชีลาวจ้ะ
อืม สาระเนี่ยกุชีเรา อืมพริกแห้งกัดเข้าไปหน่อมหอม
บ่อยาก <laughs>
อืม พริกแห้งพี่น้องขนาด เครื่องได้นี่พี่น้องเนี่ย ผมมักได้ว่าผมมักกระชาย เพิ่นเฮ็ดบ่ละเอียดมายำนำ ผมมัก
ยังคงความเป็นแบบ เออ เครื่องให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
แบบมันบ้านเราเนาะ
ใช่ เวลาทำออกมาแล้วมันจะได้ดูแบบเออเนี่ยมีเครื่องนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะปะ ดูด
เฮ้ย
ดูดตีน
เอาเลยให้วันเลย
ดูดตีนทำไม
เขาอยากกินเครื่องเนี้ย มันหอม หอมไม่ดีเลยพี่น้องเครื่อง
เกรงใจดิ
เอาเลยครับ พุ่นนะเครื่องมัน น้ำยาป่าผมก็บ่ค่อยได้ผมก็บ่ค่อยกินพี่น้อง ว่าผมก็มักน้ำยากะทิมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมากินของเพิ่นนะ มันหอมมันแซ่บไหม บางคน มักนัวมักบ่นัวเติมน้ำปลาลงเอ้ยโอ้ยน้ำปลาเติมน้ำปลาลงไปเอา
อืม
ซิมเบิ่ง มันจืดบ่นัวส่ำใดมันนัวโพดบ่นัวนัวโพดก็เติมลงไปอีก แต่ว่ามันพอดีรสเจ้าของแซ่บ
เขามีวิธีการทำให้ด้วยนะคะ
อืม
อืม เวลาเพิ่นแซ่บ
<laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง
อืม เบิดว่าบักหลาย
ห่อหนึ่งเล่นพี่น้อง
อืม น้ำยังไม่หมดนะคะ น้ำยังเหลือนะคะ อันนี้คือแบบว่า แม่ยายหยังก็กินน้ำจ้ะ
อันผู้ใดมักน้ำยาป่าแบบเข้มข้นต้องนี่ครับ
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ใดอยากลองกินเด้อค่ะพี่น้องคะอยากเฮ็ดกินแบบง่ายๆแบบเบียร์ภายในห้านาทีก็ได้กินเลยนะคะน้ำยาป่านะคะพริกแกงน้ำยาป่านะคะ ทุกคนค่ะพริกแกงน้ำยาป่าของเพจอีหลาพากินเด้อค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเบียร์สิทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องคะผู้ใดสนใจก็ทักไปถามเพิ่นได้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ